โอ้โหคาเฟ่คาเฟ่
ล้วนทั้งกระสอบ ยีนล้วนเลยทั้งกระสอบในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมแอดพลอย
ใช่แล้วหนึ่ง
สี่สิบห้ากิโลเนี่ยแม่ดู
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบปะตัวเนี้ย
นะคะ ไม่แน่ใจ
พันเก้าเก้าสิบแม่ราคาแบบน่ารักน่ารักงานก็ออกแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยโอ้แม่ดูดิ
อ๋อ สั้นยาวครับปนนะ
สั้นยาวคาปนลูกค้า
เนี่ย ขออนุญาตสะบัด
คาฟงคาเฟ
แม่ดูอลังการปะหนึ่งพันเก้าร้อยอ่ะสี่สิบห้าโลหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
่ โอ้โหมอสซี่จัดไป
สี่สิบห้ากิโลนะลูกค้านะคุ้มๆเลยปกติงานยีนทำราคาได้แพง
และรุ่นเนี้ยต้องบอกว่าเป็นเป็นงานแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่ดูดิทรงคาเฟ่มันเยอะอ่ะ
นี่ ใช
มันเป็น่มันเป็นเบอร์ที่หนูแบบว่าแนะนำเลยว่า พี่สาวใครไม่อยากได้แบบแก่นะคะแพนด้าเลยพี่หนูเชียร์แบบเชียร์ขัดใจเลย
จัดได้เลยเนี่ย คุณแม่
อ๋อ
รุ่นเมื่อกี้ค่ะแอดพลอยจากกางเกงศูนย์สามสองเป็นเอวยืดทุกตัวไหม
พี่รัฐ ไม่พี่รัฐอาจจะเพราะว่ามันจะมีปนสแล็กด้วยไงพี่รัฐจ๋าเป็น feel แบบกางเกงทำงานแบบทรงสแล็กด้วย
แต่ก็ได้เอวยืดแบบค่อนข้างเยอะอยู่นะ
แต่แต่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่อะเอวยังยืดนะเพราะว่า skinny
อุ้ย นี่แอดพลอย
หรือพวกเอว small ค่ะพี่รัฐจ๋าเยอะ เยอะอู้สวยมา
สวยมากๆ
กทรงแบบใส่เดี่ยวคาเฟ่อันนี้อีกตัวนึงนี่ใส่เดี่ยวคาเฟ่
นี่ก็สวยเออ
พี่สาว สองพันห้าร้อย ไม่ขายนะคะวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพี่
ใช่
แล้วดูความสะอาดความความ clean ความสวยความปังอะเดี๋ยวนะพอดูโชว์ให้
เนี่ยดูดิด้านหลังเป็นสกรีนด้วย
นี่แม่ดูเป็นแบบเดรสทรง hood ทรงวัยรุ่นทั้งนั้นเลยพี่
คาเฟ่ได้เลยนะ
ใครที่เป็นแบบว่า
คาเฟ่เข้าได้เลยเนี่ย
ร้านยีน
ใช่อุ้ยเนี่ย
ร้านยีนแฟชั่น
เก๋นะคุณแม่ detail
เออร้านยีนแฟชั่นร้านแบบว่าเสื้อก็ขายนะกางเกงยีนก็ขายเดรสยีนสวยๆก็ขายแม่วันนี้ราคา
นะคะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
นี่
บาท
เดี๋ยวให้พ่อดูข้างหลัง
อุ๊ยโอ้โห
น้องน่ารักเวอร์
อ่ะแม่พลิกกลับด้านปรึงนี
น้องน่ารัก่มากค่ะ
อุ๊ยลูกรีวิวสวยอ่ะ <laughs> รีวิวรีวิวสวยรีวิวสวย
รีวิวสวยมากลูกค้าจ๋า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วลูกรีวิวขอทำส่งฟรีให้ด้วย
ไว้ตายแล้ว
ลูกรีวิวขอทำส่งฟรีให้ไปเลยนะคะลูกใหม่ราคา
นี่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ดูแขน
ลูกรีวิวนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เช่นกันแต่ว่าส่งฟรีให้นะคะ
เอ อ
อยากรับลูกใหม่ขออนุญาตแจ้งรหัสเลยละกันเนาะ
ได้ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะเดทยินล้วน สี่สิบห้า โล รหัส ซี ศูนย์ ห้า
ค่ะ
นะคะสำหรับลูกใหม่นะลูกรีวิว ลูกรีวิว บี ศูนย์ ห้าเออลูกใหม่ก็
ครับผ ม
ซี ศูนย์ ห้า นะลูกค้าลูกรีวิวเนี่ยน่ารักน่ารักแบบนี้เลย บี ศูนย์ ห้าเออ
อันนี้ต้องไปติดกระดุมนิดนึงนะแม่เป็น feel แบบงานกระดุมกระดุมคอลูกไม้น่ารัก
อุ๊ย เวอร์มากคุณแม่ดู
เบอร์นี้คัดหัววัยรุ่นได้เยอะมาก
นี่ นี่อันนี้เป็นยีนนะสีขาว
มันไหลไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวน้องพ่อ
นะคะ พี่ดีเจบอกว่าถ้าไม่ทันเดี๋ยวค่อย เอฟ ครับจะให้รีดด้วยได้
อ๋อได้ได้เลยได้เลยพี่เพราะว่าตอนนี้
เล ยได้เลยได้เลย อุ้ยถ้ารีดคุ้มนะใส่เดี่ยวสี่ร้อยบาท
โอ้ จริง เอาไปแบบพร้อม
นี่เดี๋ยวคุ้มๆเลย
ไม่งั้น
นะคะถ้ารีด
รีดเองก็น่าจะตกสี่สี่ละห้าร้อยตัวพี่
ใช่
รีดหนูไปเลยแม่ตกตัวละไม่ถึงบาทนี่โอ้ยสวยค่ะเปิดยีน เปิดกางเกงยีนลิซ่าใช่ไหมลิซ่าใช่ไหมพี่ยีนช้าง <laughs> แม่โอมแม่โอมอยากดูยีนลิซ่าใช่ไหม
นี่น่ารักอ่ะ
แต่ว่ายีนลิซ่าเปิดไปแล้วรอบเมื่อเช้านะหมดหรือยังเหลือไหม
ใช่แม่โอมย้อนดูไลฟ์เมื่อเช้าได้ไหม
เอฟพีเจ
อ่ะ
วินี่สวยอ่ะอันนี้คุณหญิงคุณนายมากและกิมมิกชายกระโปรงเป็นเดทแบบนี้แม่โอ้โห
เนี่ย
แม่โอมเอฟพีเจ
ว้ายแล้วแม่โอม
เหลือลูกใหม่อีกหนึ่งลูกค่ะพี่นะคะยีนชายเหรออ๋อตกใจ <laughs> ยีนช้างตกใจเลยยีนชายมีเปิดรุ่นเกรด
ยินช้าง
B ไปนะแม่หมดแล้วอะเกรด A ก็หมดจ้ะพี่นะคะขออภัยจริงๆเดี๋ยวรอตู้
ตู้บลูแล้วกัน
บลูนะคะอุ้ยอันนี้
เปิดจองวันจันทร์เปิดจองวันจันทร์
กิมมิกมากลูกค้าดูสวยมากนี่งานหัวหัวเยอะมากเลยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะพี่ฟังราคาไม่ผิดหมดเนี้ยเลยอ่ะก็น่าจะตกประมาณเออ
ได้จำนวนเยอะนะ
น่าจะอยู่ประมาณแปดสิบ
แปดสิบร้อย
ถึงร้อยเออ
ประมาณ
แปดสิบถึงร้อย
ก็ถือว่าได้จำนวนเยอะเพราะว่าเป็นผ้ายีน
นะคะ เนี่ยน่ารักอ่ะ แล้วออกทรงน่ารัก
แล้วก็ตัวยาวเยอะด้วย
รีดเหมาแม่สี่ร้อยรีด
เนี่ยผ้ายีนให้รีดก็คุ้มนะจ๊ะจะบอกให้
นี่ทรงแบบเชิ้ตเดทงานใหม่ยีนยีนไม่
นี่ ผ่าหน้า
ถ้ายีนเก่ายีนเหลืองอะแม่เห็นเลยนะตัวเนี้ยคือ
เฮ้ยนี่น่ารักว่ะ
สวยค่ะอุ้ยนี่สวยโอ้โหอันนี้ยาวมากขอโทษแม่ตัวนี้ยาวมากชายกระโปรงงานใหม่ป้ายห้อย
เออยาวจริง ตัวยาวได้แพงอยู่นะทำราคา
ป้ายห้อยมาด้วย รหัส ซี เอฟ ลูกรีวิว บี ศูนย์ ห้า แม่
ใช่ บี ศูนย์ ห้า มาได้เลยลูกรีวิวน้องจัดส่งให้ฟรีด้วย
อยากดูสม็อกตัวนี้มากเลยอะลูกค้านี่เกาะอกค่ะ
นะคะ
บี ศูนย์ ห้า ลูกค้าลูกรีวิวหรือว่าเอาก้อนใหม่ก็ ซีศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
นะคะพี่เหมาได้เหมาตัวนี้มีอยู่เท่าไหร่ไม่ถึงสิบปะรวมรีวิวมีเก้าลูกพี่เพื่อนอุ้ยน่ารัก
อุ้ย ยาวมาก นี่แล้วดูไซส์ดิคุณแม่
สิบลูก
ว่าแบบ
สิบลูกหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ใช่
สิบลูกสุดท้ายพี่ขา
ราคาดี
รีบเอาเลยก่อนหมดเขตโปรถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะอุ๊ยอุ๊ยคู่กันทรงเอี้ยมนี่แม่ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะพี่สาวใครอยากตุนราคานี้รีบตุนเลยนะคะปล่อยตัวเท่าไหร่อ่ะเดทก็เจ็ดเก้าแปดเก้าร้อยอัพ
นี่ไงพลอยโชว์คู่กันดิ ร้อยขึ้นได้ดู
ได้เลยได้เลยลูกค้าสี่สิบห้ากิโลเต็มนะแม่ปกติราคาประมาณนี้คือแบบงานเกรดเบอร์สามงานงานแบบว่าร้อยตัวอะไรอย่างเงี้ยนะลูกค้าจริงๆตัวนี้ก็น่าจะถึงร้อยตัวนะเพราะว่าเนื้อยีนแบบไม่ได้เป็นตัวหนาหนาว
ใช่ ปกติราคานี้จะเป็นงานแบบเกรดสี่สิบโลเบอร์สองเบอร์สาม
จริงจริงแต่อันนี้ก็คือจัด A ให้เลยแม่จัดโปรเกรด A
ใช
นะคะป้ายแพนด้าด้วยนะที่เห็นอุ้ยแม่แบบเอี่ยมใหม่อะเห็นปะแบบเอี่ยมคู่กันเมื่อกี้
่ ครับ อุ้ยตัวนี้สีสวยว่ะ
สวยว่ะนี่ ใครอยากได้แบบกางเกงก็มีนะลูกค้า
มาติดปนไป
ใช่ หรืออยากได้เป็นทรงเอี้ยมล้วนแม่สังเกตไหมตัวเดรสยีนเบอร์นี้จะไม่ปนไม่ปนเอี้ยมเลยนะลูกค้า
นี่
เป็นแบบเชิ้ตเดรสหรือเดรสแฟชั่นคาเฟ่เลย ลูกค้าความต่างกับรุ่นตัว สี่สิบสี่ แอล ที่เป็นแบบเอี้ยมกระโปรงนะเออเอี้ยมกระโปรงมีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ไปห้อยไปห้อยค่ะไปห้อย นี่
ลูกค้า อุ้ยน่ารักสวย
นะคะ ไซส์ดีด้วยไซส์มันใหญ่
ถูกต้อง
ติดใหญ่นะแม่นะเพราะฉะนั้นเอาได้เลยนะคะ
นี
ราย่การนี้นะลูกค้านะ ลูกรีวิว
สวย
บี ศูนย์ ห้าส่งฟรีนะคะ
ใช่แล้ว
ลูกใหม่ ซี ศูนย์ ห้า กันเข้ามาได้เลยี่นะ
น ลูกค้า สี่สิบห้า กิโลนะคะ โปรก็ สิบ ลูกสุดท้ายนะลูกค้าเหมาได้เหมาหนูไปเลยเด้อ
เนี่ย
ลูกค้าเหมาได้คือเหมาไปเลย ราคานี้ของสวยด้วย โหแม่ตอนเนี้ยเอาจริงๆนะ ใครอยากได้ของถูกอ่ะ มา มาหาหนูเลย
มาเอาเลยมาเอาเลย
<laughs> เพราะว่ารายการล็อตใหม่ รายการจัดโปรเยอะมาก เดือนเมษาลูกค้าย้อนดูโพสต์ปักหมุดเลยนะ
ใช่
มีหลายตัวหลายรายการมาก
เฮ้ยอันนี้ทรงสวยอะ
เดี๋ยวทยอยไล่ไปให้อีกอุ้ยแม่สวย
ทรงวัยรุ่นทรงวัยรุ่นสีเข้ม
สวย สวย สีเข้มสีอ่อนก็ดีแม่ยีนไม่ค่อยติดเหลืองเบอร์เนี้ย อันนี้น้องพลอยใช้กล้องสดเลยนะแม่ ไม่มีแต่งสีแต่งแสงแล้วนะ ลูกค้าของจริงเป็นไงแม่ได้ได้งานตามรีวิวเลยค่ะนะคะ ลูกค้าของส่งให้วันจันทร์เด้อลูกค้าเพราะว่าอ๋อวันนี้มีส่งไปบางส่วนแล้วลาลามูฟรับของหน้าร้านมีส่งไปแล้ว
ใช่ แต่ถ้านิ่มซี่เส่งก็วันอังคารนะคะ
ใช่ นิ่มสายเหนือวันอังคารนะ
สวย
ลูกค้านะ อุ้ยแม่สวยเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่นี่นี่ตัวนี้ เปิดสดๆเลยลูกค้าดูดิ
สีสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
ยู วีค่ะ
ลูกค้า
ยู วี มีบอก
U ยู วี บอกมาแม่ ยู วี เดี๋ยวรอดูตู้ yellow นะ หนูยังไม่ได้ดูรายการ yellow เลย ว่าว่ามีมาไหม
ตอนนี้ตัวไหนแบบว่าราคาดีถูกสเปคเอาได้เอาเลยนะ
นะคะ
เพราะว่าของของ
ใช่
พวกวัตถุดิบผ้าตอนนี้มันหายากแล้วค่ะ
อุ้ยเนี่ยน่ารัก
ต่างประเทศโรงผ้าเจ๊งมาหลายโรงแล้วนะคะ
คอบัว <laughs> แม่เอาดีๆ
ผ้าวัตถุดิบแพงมากตอนนี้
พูดกันตามตรงตอนเนี้ย ตลาดมันก็เงียบๆอะเนาะแม่เนาะ
ใช่
ตลาดมันก็เงียบๆเนาะ
ถ้าตลาดเงียบก็มาเอาของจริงๆนะของถูกของอะไรตอนนี้เอาไปก่อนแม่
เอา ใช่ เอาไปไลฟ์ขาย เอาไปไลฟ์เห็นไหมอีแต่ว่าเห็นลูกค้าเขาก็เริ่มแบบว่ากลับมา TikTok กันแล้วใช่ปะ
เฮ้ยตะกร้าเริ่มปักได้แล้วค่ะ
เออ เริ่มปักเริ่มไลฟ์กันได้แล้วนะ
อุ๊ย
ตอนนี้ลูกค้า
ตัวนี้หาหนักมาก
อย่าลืมไปแบบไปเช็คกันดีๆเด้อ
เพราะ
อุ๊ยเป็นชุดหมีเลย อย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบ งานเกรดหัวเลยลูกค้าสองห้า สองร้อยว่าไปขายได้หลายราคาลูกค้าเอาไปแยกเอา
เอานี่ ไซส์ใหญ่อีกแล้วคุณแม่สีเข้ม
ชอบสีเข้มว่ะ
ปึ้งปลายป้ายห้อยด้วยอ่ะ
ตอนเนี้ยแอบอิน อันนี้คือตัวตัวเราตัวเราเองนะ ตัวตัวหนูเอง <laughs> ตัวเราเอง
ตัวเรา
<laughs> คือแบบแอบอินสีเข้มว่ะพี่ตอนเนี้ย สีเข้มคือแบบ ชอบมากดูแบบว่าดู
นี่ นี่
ขายกันแพงน่ารัก
นี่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 
เออนี่ อันนี้ก็สไตล์วัยรุ่นจ้ะลูกค้า
อย่างยูวีตอนนี้ยู
แขนน่ารักอะ
วี หมดใช่ไหมแนะนำให้เอาพวก
แจ็คเก็ตบางๆ
แจ็คเก็ตบางหรือไม่ก็คาร์ดิแกน
เออ
เอาไปก่อน
เออ ในกลุ่มแบบกัน ยู วี ใส่คุมอะไรอย่างเงี้ยพี่จ๋ามันจะมีตัวคาร์ดิแกนเล่นแทนกันได้นะลูกค้า
เออเอาไปก่อนคุณแม่
ลองดูลองดู หรือว่า
ลองเอาไปก่อน
รอตู้ yellow
ใช่ใช่
รอน้อง yellow ได้ลูกค้า yellow ก็ สี่สิบ กิโล จันมีเปิดจองตู้ blue นะคะ แล้วก็วันพุธ อังคารหรือพุธนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวเปิดจองเป็นตู้ yellow อีกลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นรอติดตามได้เลยอ่ะแม่ เดรสยีนรุ่นนี้แจ้งรายละเอียดอีกรอบนึงนะ ก่อนเปลี่ยนไปตัวถัดไปลูกค้าอุ้ยน่าน่ารักค่ะ
ครับ
ปกติเกรดนี้นะแม่ A นะ A จากป้ายแพนด้าเลยนะ เดรสแบบทรงคาเฟ่เน้นๆ สองพันห้าร้อย บาท วันนี้จัดโปรเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ถูกมาก
ถ้าแม่อยากได้หนูมีอยู่แค่ เก้า ลูก เก้า ลูก สิบ ลูกมีอยู่แค่นี้ อยากเหมาเหมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ แพนด้า ยี่สิบห้า เจ นะลูกค้านะ
นี่ สวยๆเลยหา
เออแพนด้า ยี่สิบห้า เจ นะคะ ลูกค้าแบบแก่ออกน้อย ส่วนใหญ่ก็คือ
ใช่แบบแกออกน้อยมากเนี่ย
สไตล์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นอย่างเงี้ย
นี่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 คาเฟ่คาเฟ
เออ่เนี่ยคาเฟ่คาใจแบบเนี้ยด้านหลังคือสวยมากเลยแม่
ปกสวยมากลูกค้า
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอาได้เอาเด้อ
นะ เอาได้เลยอ่ะ
อ่ะไปต่อนะแม่นะเดรสยีนโชว์แล้วขอแวะไปสเวตเตอร์เลย
โอเค สเวตเตอร์หน่อยไหนๆก็แกะไปแล้วแกะเช็คงานไปแล้วนะ
ขอแวะเออ เช็คงานล็อตใหม่เรียบร้อยแล้วแม่สเวตเตอร์ ราคาเบาๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนเดิม
เหมือนกัน